สวัสดีครับพี่น้องมาครับผมพี่น้องสู่สุคนครับผม ไม่ได้มุกป่าพี่น้อง มุกป่าจะไปตองห้อมเลยพี่น้องมุกป่ากำลังไข่เลยพี่น้องพูดนะ เบิ่งนะ ไข่เต็มท้องเลยพี่น้อง อืม ครับ มุกแข็งเกินไปเนาะ ปลาซิวหน่อยครับพี่น้อง แต่ว่าปลาซิวปลาใสครับผม อืม ครับ กำลังไข่ไข่ทุกตัวพี่น้องเต็มท้องเลย อืม มันเต็มใบตองพี่น้องหอมไม่ห่วยเลย ใส่ไฟอ่อนๆพี่น้อง มันบ่พอเลยพี่น้อง ไข่อ่ะ กินอาหารแบบไม่ได้กะ ขอบคุณไปหัวหลานอีกแล้วพี่น้องคนเอาปลามาฝากคือเราแหละครับผม อืม มึงไปพักกันแย่งเราพี่น้อง หอมไม่ไหวเลยครับ โอ้ยไข่พี่น้องเลย เต็มของเลย กูนะ อืม ปลาขาวหน่อยปลาสอยนะพี่น้องปลากุ้ม สำหรับปีปลาพี่น้อง กระดูก กลางอ่อนนะพี่น้องเอามาหมก แซลมอน แล้วพี่น้องถามว่าระวังกลางมาละ เพิ่งไปไทยวะ หอม ลูกโดดป่ะ ปลาซิว ปลาซิวก็มีพี่น้องปลาซิวก็มี ไข่ลูกโต นะ ตัวไข่ยังไงเลยพี่น้องเอ้ย